สวัสดีครับคนอยู่กับผม BossNiti นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ASINO นะครับ ASINO คืออะไร ASINO คือเครื่องเล่นเหมือนเครื่องสล็อตนะครับ เป็นของ Arena นะครับ Arena เป็นคนสร้างเนาะเครื่องนี้ ก็เท่าที่เห็นคนอื่นเล่นกันก็คือเล่นกันได้บ้างไม่ได้บ้าง อะไรแบบนี้ครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ลองมาเล่นเองเนี่ย เหมือนผมจะจับจุดได้จุดหนึ่งก็คือเหมือน ผมรู้ทริคในการเล่นเครื่องเนี้ยว่ามัน เล่นยังไงให้มันได้รางวัลนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือมันอยู่ที่จังหวะในการกดของเราด้วยว่าเรากดตรงจังหวะนั้นไหม ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เรา อยู่ตรง หน้าเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวผมขอดูนะ อ่าเขาบอกให้อ่านกติกาเล่นใช่ไหมอ่าโอเค มาดูวิธีเล่นกัน กฎกติกาการเล่น ASINO นะครับ อันดับแรกเราต้องปิด magnet ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันวงจรพังเสียหายเนาะ สองก็คือหากเครื่องพังอยู่เนี่ยอย่าพยายามซ่อมเอง เพราะผมไม่รู้ว่าอะไรพังก็คือถ้ามันพังเนี่ยเราก็เลิกเล่นนะครับ หยุดเล่นแล้วก็รอ เราก็ไปแจ้ง Arena ให้ Arena มาซ่อมเนาะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเครื่องเขาจะรู้ว่าตรงไหนที่มาขัดข้อง วิธีการเล่นนะครับผม อันดับแรก สับคันโยกทางด้านขวาเพื่อเริ่ม ตอนนี้ผมเปิดไว้แล้วสองคือใส่เพชรหนึ่งเม็ดจากนั้นกดปุ่มตอนนี้ผมก็ใส่เพชรไปแล้วเช่นเดียวกัน รอจนกว่าจะจบเกม เมื่อจบเกมก็คือไฟขอบมันจะกระพริบ อืมหมายเหตุนะครับผู้ชนะจะได้เพชรทั้งหมดที่สะสมอยู่ภายในเครื่องเล่นก็คือเนี่ยครับ อันนี้คือไฟแสดงจำนวนเพชรเนาะอันนี้มันน่าจะมีอยู่ประมาณสักสี่เม็ดมั้งเพราะเมื่อกี้ผมเล่นอยู่ <laughs> ผมเล่นแล้วไม่ชนะเนาะมันก็เลยสะสมอยู่เนี่ย ถ้ามันมีกี่เม็ดเราก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราชนะแต่ตอนนี้มันไม่มีคนอื่นมาเล่นก็คือมีแต่เพชรผมล้วนๆเลยเนี่ยถ้าผมชนะผมก็ได้เพชรตัวเองคืนแค่นั้นเอง มีอีกหมายเหตุหนึ่งก็คือถ้าเมื่อได้ผู้ชนะระบบจะปิดตัวเองต้องรอระบบเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเล่นย้ำต้องรอเท่านั้นก็คือว่าเราชนะนะครับกระจกตรงนี้จะขึ้นมาปิดไม่ให้เราเล่นต่อ แล้วเราก็ต้องยืนรอจนกว่ามันจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเราถึงจะเล่นต่อได้นะครับเพื่อป้องกันวงจรพังเนาะ ทีนี้ที่ผมบอกว่าผมเหมือนจะจับทริคได้อย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเล่นยังไงนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้ำปิด fence gate เปิดกด เดี๋ยวรอดูนะครับนี่มาแล้ว เปิดฟึบ อ้าว ไอ้อย่างนี้ผมกดเร็วเกินนะคือที่บอกอะต่อให้เราจับจุดได้แต่ถ้าเรากดไม่ตรงจังหวะที่เรา จังหวะที่เรายังไงดีที่เราที่เราเลือกไว้นะมันจะ มันก็จะไม่เล่นไม่ผ่านอยู่ดีครับมันอยู่ที่จังหวะน้ำตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยถ้ามันเปิดอย่างเงี้ยอ่าอันนี้อย่างเงี้ยมันถึงจะผ่านผ่านไปได้เพราะมีน้ำแต่ถ้า fence gate เปิดอย่างเงี้ยมันจะหยุดครับ item ก็จะลง hopper ตรงตัวนี้ไป เราก็ต้องเริ่มตามใหม่ อย่างเมื่อกี้ไฟมันกระพริบไปแล้วใช่ไหมเรามันมา reset แล้วเราก็ เริ่มใหม่ รอน้ำเปิดก่อน fence gate อ่ะ ผมลองเปลี่ยนจังหวะดูบ้าง อ้าวเฮ้ยผมลืมใส่เพชรเพชรหมด เดี๋ยวผมใส่ไว้สักสิบเม็ดแล้วกัน เล่นยาวๆนะฮะ กะจังหวะใหม่ น้ำเปิด อ่า น้ำเปิดแล้วนะ fence gate มากด ไป มันไหลมาแล้วครับ ปิด ผ่านไหม อ่ะ อย่างนี้ไม่ผ่านนะครับ เพราะไฟดวงนี้ไม่ขึ้นเนาะ เนี่ย ไฟดวงนี้ไม่ขึ้น ก็ต้องเล่นใหม่นะครับ มันต้องเปลี่ยนจังหวะไปเรื่อยๆ ผม แต่แต่แต่เท่าที่ผมรู้สึกนะ คือเหมือนพอเราเล่นแล้วมีผู้ชนะ หรือว่าเราปิดเครื่องเปิดใหม่อย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า delay ของ redstone มันเปลี่ยนเปลี่ยนไปอ่ะ มันแลดูมันมันเร็วขึ้นบ้างช้าลงบ้างอย่างเงี้ย มันก็เลยกะจังหวะไม่ได้ไม่เท่าไม่เท่าเดิมอะครับ เหมือน trick ในแต่ละตามันจะไม่เหมือนกัน อย่างนี้เราก็ต้องลองเล่นสุ่มไปเลยว่าเออเล่นแบบไหนเล็งดูตรงไหนก่อนว่ามันจะทำงานหรือไม่ทำงาน เดี๋ยวผมผมรอน้ำปิดแล้วกัน น้ำตรงนี้นะครับ ที่ผมจะรอให้มันปิดนะปิดละ fence gate อ่า fence gate เปิดนะ ผมกด เดี๋ยวมันจะมาละ ไหลมาไหลมา เปิดปุ๊บ เอ้ารอบนี้ก็ไม่ผ่านอีกเนี่ยเห็นไหมครับ คือก่อนหน้าที่ผมเล่นอ่ะ ที่ผมเล่นแล้วผมชนะสองตาติดอ่ะ คือผมใช้เทคนิคเนี้ย แล้วมันมันจะไหลมาพอดีเป๊ะๆเลย มันจะผ่านไปได้เลยนะ แต่นี่มันไม่ผ่านนะครับ ผมลองใหม่ น้ำปิด fence gate เปิดหนึ่งสองสามนะครับ อ่ากดไป ไหลมา หนึ่งสองปั๊บ ผ่าน โอเค นะครับ แล้วก็จะลงมาน้ำเงิน อ่า เนี่ยมาแล้ว ยิง น้ำปิด อ่า เข้าช่องกลางนี่ มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหมเนี่ยมันจะมีจังหวะของมันอยู่นะครับ มา มาสีเขียวนะครับ แหกโค้งไหมไม่แหกนะฮะ อ่า มาแล้วครับ โอ้โห ผม ผมยืนรอเลยครับจังหวะนี้ อ่า ลงมาสีส้มนะครับ มาลุ้นมาลุ้นสีส้มกันว่าสีส้มจะผ่านไหม สีส้มน่า น่าจะไม่รอดนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ มันโดน hopper ดูดไปแล้วนะฮะ แล้วมันก็จะเริ่มใหม่ รอมา reset แป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยครับ reset แล้วนะครับ ไฟวิ่งแล้ว เนี่ยแสดงว่าผมเริ่มรู้ เริ่ม เริ่มได้จังหวะแล้ว อ่า ทีนี้เราก็ต้องมาปรับ delay เพิ่มก็คือเราต้องกะให้ช้ากว่านี้หรือเร็วกว่านี้นะครับ อย่างจังหวะเมื่อกี้ถูกแล้วก็คือเราต้องรอน้ำมันปิด น้ำปิดแล้วก็รอ fence gate เปิดตรงนู้นนะครับ อ่า เนี่ยน้ำปิดแล้ว fence gate เปิด หนึ่ง สอง สาม กด รอมันไหล อ่า มาแล้ว มาไหม ผ่านไหม ผ่าน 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 น้ำเงิน นี่มาแล้วครับ มันจะมีเนี่ยมาแล้ว ชูมไลท์ ดูชูมไลท์นะครับ ดีดขึ้นน้ำปิด โอเคครับ เนี่ยครับ นี่ลงช่องกลางครับ อ่า เห็นไหม มาแล้ว มาแล้ว สีเขียวนะครับ ผ่านไหม สีเขียว ไม่ผ่านนะครับ สีเขียว อ่ะ อย่างเงี้ย มันจะมีจังหวะอย่างงี้เหมือนกัน ก็คือถ้าน้ำแข็งมันปิดถึงจะไปได้นะครับ เมื่อกี้น้ำแข็งมันเปิด มันโดดลง hopper แล้วมันก็จบเลย แพ้นะครับ แต่ผมเพิ่ม ผมเริ่มได้จังหวะแล้วไง เนี่ย ผมต้องรอมันเปิดอย่างงี้นะ เดี๋ยวผมรอ รอจังหวะใหม่แป๊บนึง อ่า น้ำเปิดนะตอนนี้ รอน้ำปิด น้ำปิด fence gate เปิด ไป กดเลย รอมันไหลมา หนึ่ง สอง สาม ผ่านไหม ผ่าน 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 นี่ แล้วก็จะมาน้ำเงินนะครับ น้ำเงินดีดขึ้น ดีดขึ้นปิดน้ำ โอเคนะครับ ปิดน้ำอ่าเข้าช่องกลางไปไป สีเขียวว่าไง สีเขียวว่าไง น้ำแข็งปิดอ่าสุดยอด สวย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 สีเหลืองนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ทางลัดไหม ไม่ลัดนะครับ สีส้มเหมือนเดิม สีส้มผ่านไหมรอบนี้ หุ้ยผ่านนะครับ ผ่านไหมเฮ้ยผ่านผ่านผ่านเหยียบเหยียบเป็นเหยียบ นี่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 มาแล้วครับ สีแดงแล้วครับ นี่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 เห็นไง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อ่าฮะลงมาแล้ว แล้วก็จะได้รางวัลนะครับ มารอรับรางวัลตรงนี้ นี่ตรงนี้จุดรับรางวัลนะครับ เราจะได้เพชรทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะยิงจนกว่ามันจะหมดนะครับ อ่า หมดแล้ว เนี่ย ผมก็ได้เพชรทั้งหมดมาครอบครองนะครับ ถึงมันจะเป็นเพชรผมเองเถอะ วิธีถ้าเราจะได้กำไรจากเกมนี้ก็คือเราต้องชวนคนอื่นมาเล่นนะครับ แล้วพอเขาเล่นไปสักระยะหนึ่งคือเพชรมันก็เริ่มไปสะสมอยู่ในนี้ใช่ไหม เราก็ค่อยมาเล่นปิดเกมด้วยกัน แบบว่าปิดเกมด้วยการอ่าเราถ้าเรารู้ trick เนี่ยเราก็เอา trick มาเล่นนะครับปุ๊บเราก็ได้รางวัลทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมลองเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน แต่เดี๋ยวมันต้องรอเครื่องมันเปิดนะครับ ซึ่งไม่รู้เครื่องจะเปิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวรอสักพักแล้วกัน มันก็นานอยู่นะ delay มันนานนานเหมือนกัน โอเคครับ ตอนนี้มันเปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอ่าเหลือเพียงสองเมตรใช่ไหมผมใส่ไปอีกเป็นห้าเมตรแล้วกัน อ่า ทีนี้เรามาลอง trick เมื่อกี้เนาะหาน้ำปิด fence gate เปิด กด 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 หนึ่ง สอง สาม ผ่านไหม ผ่านนะครับ อ่า ผ่านแล้ว มาน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน น้ำเงิน เดี๋ยวรอน้ำปิดนะ นี่นี่เดี๋ยวน้ำน้ำเปิดอยู่นะ เดี๋ยวพอมันดีดน้ำจะปิด อ่า ปิดแล้วเห็นไหม อ่า เข้าช่องกลางนะครับ นี่มันมี trick อยู่ แต่ว่ารอบนี้ไม่รู้จะได้ป่ะนะ คือมันอยู่ที่จังหวะน้ำแข็งเลยอ่า น้ำแข็งปิดไหม น้ำแข็งเปิดพอดีนะครับ เห็นไหม ถ้าน้ำแข็งมันเปิดพอดีตรงเนี้ย มันจะลง hopper พอดีนะครับ มันก็จะจบเกมเลย อาจจะต้องรอช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งอ่า fence gate เปิดนะ หนึ่ง สอง สาม ค่อยกด โอเค คือผมต้องพยายามหน่วงให้มันเยอะขึ้นอ่ะ มันจะได้ไปช้ากว่าบล็อกน้ำแข็งเมื่อกี้ อ่า ผ่านมานะ มาน้ำเงินทีนี้ น้ำเงินแล้วนะครับ โอ้ อันนี้เร็ว อ่ะ อย่างนี้เร็ว เร็วไป พอเร็วไปเนี่ย มันยังไม่ปิดน้ำอ่ะ พอยังไม่ปิดน้ำปุ๊บแพ้นะครับ เพราะมันเข้าช่องแรกเนาะ ก็ต้องรอตาต่อไปนะครับ อ่า reset ก่อน โอเค reset เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมรอน้ำ น้ำปิดก่อน น้ำปิด fence gate เปิดนะครับ กด มายัง อ่า มาหนึ่งสองสาม โอเค สามดวงครบ ลงน้ำเงิน น้ำเงิน ดีด อ้าว เร็วอีกแล้วนะครับ เนี่ย พอเร็วเกินมันจะเป็นอย่างเงี้ย น้ำมัน น้ำมันเปิดนะครับ น้ำปิด fence gate เปิด กด ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว แต่ว่ามีลุ้นตรงเนี้ยน้ำเปิดเนี่ย เนี่ยพอน้ำเปิดเนี่ยผมจะไม่ได้ไปตรงนี้แหละ น้ำปิดไหมปิดโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะทีนี้ต้องมาลุ้นไอ้ตรงสีเขียวต่อนะครับว่าน้ำแข็งจะปิดไหม น้ำแข็งปิดไหมปิดปิดปิดอ่ารอบนี้มามาครับสีเหลืองสีเหลืองมา เหลืองแล้วนะเหลืองแล้วนะเหลืองแล้วนะ ทางลัดไหมไม่ลัดนะสีส้มครับสีส้มสีส้มเนี่ยลุ้นมากเลยว่าสีส้มเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเนี่ยเรียบร้อยสีส้มผมโดนผมโดนสีส้มเล่นอีกแล้วสีส้มเนี่ยยาก เท่าที่ผมเล่นมานะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาเนี่ยมัน สีส้มเนี่ยจะเป็นด่านที่หินสุดแหละคือมันจะโดนดักง่ายมากเพราะทางดักมันเยอะนะครับมันจะมีอันเนี้ยรูที่หนึ่ง รูที่สองรูที่สองไม่พอบางทีมันเด้งมาตรงเนี้ยเนี่ยพอมันพับลงอ่ะน้ำมันไหลกลับครับมันก็ไหลมาลงรูเนี้ยเนี่ย คือสีส้มมันจะเป็นด่านที่รู้สึกว่ายากที่สุดแล้ว เพราะถ้าผ่านอันแรกๆมาได้คือมันจะง่ายมากครับมันจะไหลไปเรื่อยๆของมันเองมันจะไม่ค่อยโดนอะไรละมีสีส้มเนี่ยที่ดักเยอะ พอมาสีแดงก็ง่ายครับสีแดงแค่มายืนเหยียบแป้นเหยียบรอเปิดอันเนี้ยแค่นี้ อ่าทีนี้ผมรู้จังหวะแล้วเดี๋ยวรอรอใหม่ รอน้ำปิดก่อน น้ำปิดนะครับ fence gate เปิดหนึ่งสองสามสี่สี่ผมนับ delay เป็นสี่นะผมว่ามันต้องช้ากว่านี้ หนึ่งสอง สามโอเคมาแล้ว มาแล้วนะ ลงมา รอรอน้ำปิดน้ำปิดไหมปิดโอเคนะครับน้ำปิดแล้วอ่าทีนี้มาเส้นกลางนะเรียบร้อย สีเขียวว่าไง อ่าน้ำแข็งปิดพอดีนะเรียบร้อยครับเข้าสีเหลืองแล้วครับมาแล้วนะมานะนี่นี่อยู่นี่นะเข้าทางลัดไหม ไม่ลัดนะครับ ลงสีส้ม สีส้มอีกแล้วนะไอ้สีส้มเนี่ยตัวลุ้นเลย อ่ารอบนี้ผมมีลุ้นป่ะดีด ดีด เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้จ่าจ่าต่อหน้าต่อตาเลยมาลงรูนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมคือพอเราเริ่มกะจังหวะถูกอ่ะมันจะยิ่งไปได้เรื่อยๆ แต่เราก็ต้องมาแบบเออเพิ่มให้มันช้า ตอนก่อนจะกดอย่างเงี้ยเราเรานับให้มันช้าขึ้นหรืออะไรเงี้ย มันก็จะได้ดีเลย์ของมันนะครับ อ่าน้ำปิดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกดครับผม ไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่า แต่ผมว่าก็ได้อยู่แหละเนี่ยผ่านไหมผ่านผ่านนะผ่านนะโอเคมีลุ้นมีลุ้น น้ำมันเปิดนะครับถ้าน้ำเปิดอย่างเงี้ยน่าจะปิดตอนดีดพอดีคิดว่านะ ดีดโอเคเห็นไหมเนี่ย มันจะมีจังหวะของมันอยู่ครับเราต้องจำจังหวะของเราเองให้ได้ว่าเรานับเร็วแค่ไหน ปิดไหมปิดโอเคครับสีเขียวและสีเหลืองนะครับ อ่ามาดูกันว่าวันนี้มันจะเข้าทางลัดไหมผมเคยเล่นได้เข้าทางลัดทีหนึ่งนะครับเมื่อคืน ถ้ามันเข้าตรงเนี้ยมันจะไปโผล่สีแดงเลย มาดูสีส้มนะครับผ่านไหม ผ่านครับรอบนี้ผมได้ รอบนี้ผมได้เออรอบนี้ผมได้นะนี่นี่ผมได้แล้วมาสีแดงนะ มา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  นี่ นี่รางวัลต้องออกโอ้โหเป็นไง นี่ผมก็รอรับรางวัลตรงนี้นะครับ นี่ นี่คือเพชรทั้งหมดของผมที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ของผมคนเดียวเลยเพราะว่ามันไม่มีใครมาเล่นนะครับผม นี่ เหมือนมันจะหายไปสองเม็ดนะ ซึ่งอีกสองเม็ดมันมันอยู่ในนี้นะครับ ขออนุญาตทุบนะครับผม ผมจะเอาโอ้สามเม็ดว่ะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ASINO ของ Arena นะครับ Arena เป็นคนสร้างเครื่องนี้ขึ้นมานะครับผม อาจจะอยู่ในช่วงปรับปรุงบ้างเล็กน้อยนะ เพราะอาจจะยังมีบั๊กบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวผมให้ Arena มาเช็คอีกทีนึงนะฮะ ที่มันแบบเหมือนมัน delay ไม่เท่ากันหรือยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเซิร์ฟ lag ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าในตอนนี้ก็มีคน on อยู่เนาะ แล้วมันอยู่กันหลายที่เงี้ย บางทีอาจจะเป็นจังหวะที่ ที พี เอส ของเซิร์ฟเวอร์มัน drop อย่างเงี้ย จังหวะของ redstone มันก็เลยเปลี่ยน ไปอะไรเงี้ย อาจจะหน่วงนะครับ ก็อย่าลืมกด Like คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ